สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โคโค่พีโน่นะฮะ นี่คือแบบตึกเนาะ ห้องเริ่มต้นที่ราคา 700 บาทนะครับ มี 700 800 เนาะ ยังไงก็ดูเอาในเว็บ Agoda ก็มีให้เลือกนะฮะ แต่เขาบอกว่าห้องหลัง beachfront น่ะ ห้องรหัส G นะฮะ G1 ดีสุดนะฮะ ก็ราคา 1,100 นะฮะ ราคาน่าคบหามากฮะ แต่ว่ารีสอร์ทนี้ก็ผมดูจากรีวิวแล้วคะแนนเรื่องความสะอาด บางคนก็บอกดี บางคนก็บอกไม่ดี ยังไงก็มาลองกันได้ น่าลองนะฮะ เพราะราคามันน่าลองจริง เพราะว่าติดริมหาดเนาะ อันเนี้ย 1,100 น่าใช่ แต่อันเนี้ยผมไม่แน่ใจ แต่ผมก็เชื่อว่าเป็นไปได้ว่าจะ 1,100 นะฮะ ตำแหน่งที่ตั้งก็ขับลงใต้ไปก่อนถึงหาดบ้านกูดนะฮะ น่าจะหาไม่ยากนะฮะ ใส่ใน Google Map ได้เลยฮะ เดี๋ยวจะมีใต้คลิปข้างล่าง ก็จะมีที่ตั้งให้ด้วย ผมจะมาร์กจุดไว้ให้เนาะ นี่วันนี้ที่ต้องเป็นเสียงมาพากย์เอง เพราะว่าเสียงลมมันแรงมากฮะ เนี่ยดูจากลมเป็นช่วงปีใหม่เนาะ ลมแรงมาก แรงแล้วออกเย็นๆด้วยฮะ อ๋อ ส่วน B0102 เนี่ย ตำแหน่งดีสุดนี่ที่เราเห็นนี่คือ B01 นะฮะ ผมบอกเลขเด็ดไป 2 ห้องแล้วนะ ราคา 1,400 บาท ลืมบอกไป น่าคบมาก 1,400 บาท ห้องริมทะเลขนาดนี้ นี่ครับ อันนี้ 02 นะ อันนี้ G01 มีสระน้ำให้ด้วยนะฮะ แล้วก็มีอาหารเช้าเป็นเบรคฟาสต์กับข้าวต้มนะฮะ ถ้าคนพักไม่เยอะ แต่ถ้าคนพักเยอะเขาบอกว่ามันจะเป็นบุฟเฟ่ต์นะฮะ นี่พนักงานบอกมาอย่างนี้ ยังไงก็โทรสอบถามนะฮะว่าช่วงนั้นจะเป็นอาหารแบบไหนก็ได้ อันนี้คือตัวหน้าหาดนะ วันลมแรงนิดนึงเนาะ ส่วนอันนี้สำหรับ 4 ท่านนะฮะ ราคา 2,400 บาทฮะ มันจะอยู่โซนนี้ ผมว่าถ้ามา 4 คนนี่ก็โอเคนะฮะ เหมือนจะแบบว่าเป็นซีกอีกซีกหนึ่ง ก็บรรยากาศดีมากครับ เบอร์โทรเดี๋ยวเราก็ลงไว้ท้ายคลิปนี่แหละ หรือไม่ก็ใต้คลิปครับ ราคาน่าคบหาเป็นที่หนึ่งที่ผมแนะนำอยากให้ลองนะฮะ เพราะว่าราคามันโอเคมากๆ พีโน่ โคโค่พีโน่ นี่ครับ ดูลมอากาศแรงมาก นี่ครับ ตัวหาดอาจจะดูแบบมีไม่ดูไม่ค่อยสะอาดแต่มันสกปรกแบบแนวธรรมชาติอะ <laughs> ไม่ใช่ขวด ไม่มีขวดอะไรเงี้ย ไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์สร้างแบบว่าสกปรกนะฮะ ก็ถือว่าโอเคนะคบหานี่สระน้ำเนาะ บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ โอเคครับ จบคลิป